ในหลายปีที่ผ่านมาการพัฒนาของประเทศเรามันก็ทำให้ชนบทมันอ่อนแอคนหนุ่มสาวที่เติบโตขึ้นมาจำนวนมากก็ไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในการเข้ามาในเขตเมืองแต่พอธุรกิจมันโตมาถึงขนาดนี้เมืองมันอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดละ
ครับ
คุณเคนคงพอรู้พื้นฐานผมเมื่อเรียนธรรมศาสตร์ผมเคยเข้าป่าที่เมื่อกี้คุณเคนถามผมว่าผมทำธุรกิจกับชาวบ้านทำธุรกิจกับคนแมสเพราะว่าคนเหล่านี้ผมเข้าใจเขาผมไม่เข้าใจ กระเป๋าใบละ 300,000 ผมไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม <laughs> สิ่งที่ผมกำลังจะทำถ้าสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนเล็กคนน้อยซึ่งนับวันจะเสียเปรียบมากๆในสังคมอย่างเช่นร้านโชห่วยผมอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ชีวิตของผู้คนช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนมันแคบลงกว่านี้แล้วทำให้สังคมไทยทุกคนมีความเท่าเทียมกันมากกว่านี้สังคมที่ดีงามผมว่ามันเป็นอุดมคติ ที่เราอยากเห็นมัน
ถูกดี เป็นโมเดลที่น่าสนใจมากทราบว่าเกิดขึ้นประมาณปี2ปีนี้เองแล้วก็โชห่วยนี่มีประมาณผมจำตัวเลขได้ 200,000 300,000 มาฮะใช่ไหมฮะ
ห่วยบ้านเรามีสัก 400,000 กว่าล้าน 400,000 กว่าล้าน
400,000 ฮะ ถูกดีจะเข้าไปทำอะไรครับกับโชห่วย
คือก็บนพื้นฐานที่ผมทำคาราบาวมาแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมกับร้านโชห่วยซึ่งร้านโชห่วยง่ายๆก็คือหน้าร้านจะมีตู้แช่ ตู้เย็นตู้แช่เครื่องดื่มอะไรต่างๆพอเราไปเห็นร้านแบบนี้แล้วก็ทำกิจกรรมกับร้านเหล่านี้มาหลายปีสิ่งที่เราเห็นก็คือว่ามีร้านที่มันเปิดแล้วก็ค่อยๆปิดตัวลงหรือร้านที่เราเข้าไปก็จะถามว่าแม่เป็นไงขายดีไหมโอ้ยขายไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อะไร
ครับ อืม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 
ก็เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือว่าในร้านค้าเหล่านี้ มันอ่อนกำลังลงเรื่อยๆใช่ไหมทั้งคนที่เป็นเจ้าของก็อายุมากขึ้น
ใช่
กำลังความคิดสติปัญญาก็ถดถอยลงไม่สามารถจะแข่งขันกับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่เข้ามา งั้นความที่ผมทำ CJ อยู่ผมก็รู้ว่าถ้าร้านเหล่านี้เขาได้รับความสนับสนุน
อืม
ในเรื่องของสินค้าคือเมื่อคุณมีสินค้าน้อยคุณจะขายได้น้อยแน่นอน
อืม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 
งั้นเช่นเดียวกันถ้าเขาไม่มีความรู้ถ้าเราให้ความรู้ในการจัดการเรื่องสินค้าจัดเรียงจัดโชว์อย่างไรถึงจะดูสวยงามสะอาดน่าซื้อน่าเข้า
ครับ
ก็จะช่วยร้านขณะเดียวกันถ้าเราสามารถเอาเทคโนโลยีนะเครื่อง POS ซึ่งมันจะบันทึก
อ
ของระบืบต่างๆการขายอะไรต่างๆได้เอา
ม
3-4 สิ่งเหล่านี้เข้ามาช่วยเขาก็น่าจะขายได้ดี
อืม อืม คืออัปเกรดโชห่วยเลยอืม
ครับเราก็ทดลองทำเรื่องแบบนี้
ฮะ
ในเวลาสักประมาณ1ปีเศษๆนั้นนะเราเริ่มต้นจากผมทดลองทำก่อนเปิดร้านเองแถวนครปฐมดูว่าเอ๊ะ
อืม อ๋อลองดูก่อนเปิดเองอืมื
มันจะลองดูว่าค อเราก็มีเป้าหมายว่าเราอยากเห็นถ้าด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเราเชื่อว่าถ้าร้านเหล่านี้เขาขายได้วันหนึ่ง ประมาณสัก10,000 กว่าบาทเขาจะอยู่ได้
ครับ อืม
อันนี้มาจากข้อมูลที่ว่าในปัจจุบันร้านเหล่านี้อาจจะขายได้ 2-3 พันถึง 5,000 ต่อวัน
อืมก็เลยอยู่ไม่ค่อยได้อืม
อยู่ไม่ค่อยได้แต่ถ้าเขามี10,000 กว่าบาทเขาจะอยู่ได้อันนี้เป็นเรื่องที่เราทดลองทำว่ามันก็ขายได้นะ
ครับ อืม
หลังจากเปิดไปสัก 3-4 อาทิตย์ก็ขายได้10,000 กว่าบาทแล้วก็ทำอยู่อย่างนี้ประมาณสัก1
อืม
ปีเพื่อที่จะดูว่าเราเข้าใจมันจริงไหม
อืมทดลองลองดูก่อน
นะฮะเราก็ทดลองอยู่นะทำไปประมาณสัก100 สาขา ก็มันก็ไปได้พอไปได้เราก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรา
ครับ
control 100% เหมือนกับที่เรา
อืมๆใช่
control CJ เราคิดว่าถ้าเราไปทำกับชาวบ้านจริงเนี่ยมันจะได้ไหมเพราะว่า
อืม
ชาวบ้านเวลาเขา จะยอม
เขาต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกันนะครับอืม
จะต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเราก็ทดลองไป แรกๆเราก็ไปชวนชาวบ้าน30 ล้านค้า
ครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศแบบนี้เพื่อที่จะได้เห็นว่ากลุ่มตัวอย่างมันจะได้ ไม่บิดพลิ้วไปข้อมูลเชื่อถือได้ว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็ชวนมาประมาณ30 ล้านค้า ซึ่งก็พอทำไปสัก 3-4 เดือนก็ได้และที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจว่าร้านเหล่านี้ขายดีกว่าร้านเราเองอีก
อืม ครับ
เพราะความเป็นเจ้าของ
<laughs> เขา <chuckles>
พอเขาขายได้ปุ๊บเขาก็รู้สึกว่า
เขาเข้าใจชุมชนมากกว่าเราด้วยอาจจะเป็นอย่างนั้นอืม
เข้าใจ นะเขาก็จะแนะนำว่าอยากได้สินค้าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆนี้เมื่อเราทำสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งที่ตอนนั้นเราคิดไม่ถึงก็คือว่า
อืม
พอเรามี30กว่าร้านค้าอย่างนี้แล้วอยู่ทั่วประเทศใช่ไหม
ครับ
เราก็เริ่มเห็นว่าเอ้า จะซื้อน้ำแข็งที่ไหนซื้อข้าวที่ไหน
อืม
ใช่ไหมตอนไม่เหมือนกับตอนที่เป็นร้านเราเองเราวาง step อะไรต่างๆดังนั้นไอ้ข้าวแบบนี้เราควรจะซื้อที่ไหนหรือน้ำแข็ง
ครับ
ถุงๆเหล่านี้จะซื้อที่ไหนแล้วก็เริ่มไปหา
อืม
local supplier
อืม
ใช่ไหมงั้น local supplier ต่างๆเหล่านี้ก็ได้ประโยชน์จากการที่เราเปิดร้านแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เราคิดไม่ถึงแต่แรก
เราก็ เราช่วย manage ด้วยใช่ไหมหา
ครับ
local supplier ให้ถูกไหมครับ
ครับ แล้วก็มีเนี่ยคุณไปซื้อที่นี้ เรามีร้านอยู่ที่ขอนแก่น10 กว่าร้านค้าเลย
ครับ
พอหลังจากนั้นเมื่อเราคิดว่าโมเดลนี้มันโอเค
อืม
ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ
เราก็เริ่มทำโรดโชว์จะชวนร้านค้าโชห่วยทั่วประเทศมาร่วมกับเรา
อืม
ถึงเดือนธันวาที่ผ่านมาวันที่22หลังสุดที่เราจัดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เราก็จัดไปแล้วประมาณ11โรดโชว์
อืม
ก็ได้คนมาสมัครร่วมกับเราก็คิดว่า 500-600 ราย นะครับจริงๆแล้ว
อืม
สมัครกับเราเป็นพันนะครับแล้วก็ค่อยๆไปคัดเลือกทำเลว่ามันโอเคไหมอะไรต่างๆในขณะนี้ก็ถึงสิ้นปีนี้น่าจะเปิดได้200ราย
ครับ อืม
ในการที่จะเปิดโดยเราคาดหวังว่า ประมาณสักไตรมาสแรกของปีหน้าเราน่าจะมีร้านค้าสัก 700-800 ล้านแล้วตอนนั้นอาจจะทำ
อืม
Public Launch
อืม
เพื่อจะเราเชื่อว่าเราพร้อมในเรื่องของ Business Model ก็จะ
อืม
ชวนคนเข้ามาทำงานกับเราผมคิดว่าถูกดี มันเป็นคลื่นของการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจค้าปลีกที่ใหญ่มาก นะครับเรากำลังจะเปิดร้านภายใน3ปี4ปีว่าจะมี 30,000 สาขาใน5ปี8ปีเราจะมี 50,000 สาขาเราเห็นเครือข่ายค้าปลีกใหญ่ต้องใช้เวลา30ปีเพิ่งได้10,000 กว่า
อืม
แต่อีก2ปีผมอาจจะมากกว่าเขา
อืม
มันวิธีคิดไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเราก็ต้องพยายามรู้จักเราแล้วเข้าใจเราเราทำเรื่องของเราในอนาคตว่าจะวางแผนอย่างไรให้ธุรกิจเราเซ็กซี่พอที่จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นประโยชน์ที่สำคัญอย่างแรกคือต้องเป็นประโยชน์กับคนหนุ่มสาวที่มาร่วมทำงานกับเรา
ครับ
เพราะว่าคุณลองคิดดูว่าในชีวิตทุกคนก็ต้องทำมาหากินแล้วก็ต้องทำงาน
อืม
แต่ผมเชื่อว่าคนหนุ่มสาวจำนวนมากอยากจะทำงานและมีรายได้ขณะเดียวกันงานที่ทำนั้นเป็นประโยชน์กับคน
อืม
เป็นประโยชน์กับสังคมคุณเคนคงพอรู้พื้นฐานผม
ครับ
เมื่อเรียนธรรมศาสตร์ผมเคยเข้าป่า
อืม
ในความรู้สึกของคนเคยเข้าป่า มันมีมิติของความห่วงใยต่อประเทศชาติบ้านเมือง นั้นที่เมื่อกี้คุณเคนถามผมว่าผมทำธุรกิจกับชาวบ้านทำธุรกิจกับคนแมสเพราะว่าคนเหล่านี้ผมเข้าใจเขา
ครับ
ผมไม่เข้าใจ กระเป๋าใบละ 300,000 ผมไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเราก็ไม่เข้าใจเรื่องเหล่านั้นสิ่งที่มันอยู่ในใจของพวกเราตลอดเวลาของคนที่เคยมีประวัติอย่างพวกผมก็คือว่า
อืม
อะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะทำให้คนในสังคมมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสติปัญญา หรือไม่ว่าทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆผมว่าเป็นเรื่องที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืมความฝันที่คุณเสถียรอยากเห็นคืออะไรครับอยากเปลี่ยนอะไรในสังคมหรืออยากทำอะไรผ่านธุรกิจของเรา
ผมอายุขนาดนี้ก็คงไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้มากนะนี่เรียนตรงๆนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยสิ่งที่ผมกำลังจะทำถ้าสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนเล็กคนน้อยซึ่งนับวันจะเสียเปรียบมากๆในสังคมอย่างเช่นร้านโชห่วย
อืม
ผมคิดว่าถ้าเราทำมาระยะหนึ่งแล้วเวลาเรากลับไปเยี่ยมเนี่ยหลายคน ร้องไห้หลายคนลงมากราบเรา
อืม
นะครับว่าเนี่ยถูกดีทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีร้านสวยแบบนี้มีของขายเยอะอย่างนี้เขามีความภูมิใจหลายคนมากๆเมื่อมาทำร้านกับเราเนี่ย ข้างหน้าเราจะชื่อร้านถูกดีมีมาตรฐาน
ครับ
แล้วข้างหลังเราก็จะให้เขาตั้งชื่อร้านของเขาเอง
อืม
ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะใช้ร้านเดิมบางคนก็พอเห็นอย่างนี้เปลี่ยนเป็นชื่อลูกเลย นะจำนวนมากเปลี่ยนเป็นชื่อลูกเพราะว่าเขาอยากให้ลูกเขาเป็นเจ้าของร้านนี้
อืม อืม
เชื่อว่าเนี่ยก็จะได้อยู่กับเขาเราก็ต้องยอมรับว่าในชนบทในหลายปีที่ผ่านมาการพัฒนาของประเทศเรามันก็ทำให้ชนบทมันอ่อนแอ คนหนุ่มสาวที่เติบโตขึ้นมาจำนวนมากก็ไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในการเข้ามาในเขตเมือง แต่พอธุรกิจมันโตมาถึงขนาดนี้เมืองมันอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดละ
ครับ
ใช่ไหมดังนั้นการที่เขายังอยู่ตรงนั้นแล้วก็หวังให้ลูกอยู่ตรงนั้นแล้วสามารถที่จะเลี้ยงชีพตัวเองได้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่อย่าง ที่มีอนาคตเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากผมอยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ชีวิตของผู้คนช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน มันแคบลงกว่านี้ แล้วทำให้ สังคมไทย ทุกคน มีความ เท่าเทียมกันมากกว่านี้ สังคมที่ดีงามผมว่ามันเป็นอุดมคติ ที่เราอยากเห็นมัน